สวัสดีค่ะวันพุธที่18กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565บรรดาพิตาภาษาไทยยิง ตามจำในปัจจุ มา
แยกส่วน
แจ้งเตือนปะ หอม หอปะเมืองอ่านกุนกัน ปะเมืองวิงบางดินปะปู
ปลาทู
ปาตู ปะ
ทาน
การ แมว
กริยา
จะติดาเล่น
กรรม
จำ ปาตุ
ทู
กู ตา
โบนัส
ปุณณ
เตะ
ติ
ฟุตบอล
ตุเบือน ปะ
ทาน
ทาน
โบนัส
บุญดา
กริยา
ติติดา
กะ
ตะ
ริ
ติ
ยา
ยา
เตะ
ติ
กรรม
จำ
ฟุตบอล
ตุเปิน อันสาม
ช้างกินอ้อย
การกินให้
ประธาน
ปะเดิน
ประธาน
ปะตาน ดาน
กริยา
ตะตินาน กิน ทำให้ ทันที เบ้ บ้าน
กวาด
วา
หยากไย่
อยากได้ ปะ
ทาน
ตาน มันไม่บ้าน ตะติจาน
กวาด
วา ทำ
หยากไย่
ตันได้ ห้า
คุณหมอ
หุ่นหมา
รักษา
ตาตา หุ่น
ไข้
ให้ ปะตา
ประธาน
ปะทาน ชุน
คุณหมอ
คุณผอ ตตินาน
กริยา
ตตินา
รักษา
นาตา ทำ คน คนให้ เฮ ผ้า
คุณ
คุณพ่อ
ลด
นะน้ำนุ่นบาน ปะ ตา
ประธาน
ปะตาน คุณพ่อ ตะ ติน ดาน
กริยา
ตะติดา นะน้ำ ทำ ต้นบาน เจ ต้ม
เจ็ด
เจ สิงโต
ไล่จับ
กันดับ
กวางป่า
วันป่า
ป่า
ป่า
ประธาน
ปะตาน
สิ
สิงโต
กริยา
ตะติดา
ไล่จับ
กันดับทำ
กวางป่า
วามป่า หอปืนห้า